สวัสดีจ้า เชฟอ้วนสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาผัดกะเพรา อันนี้ก็จะ กะเพราหมูของเรา ก็มีพริกในครก เชฟอ้วนจะใส่หอมน้ำนะจ๊ะเนาะ นี่ <laughs> กำลังจะผัด เบิงห้องป้าอ้อยเต็มไปด้วยของกับชั้น พี่สาวใจดีส่งชั้นมาให้เนาะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ชั้นใส่อันนั้น ใส่ถ้วยจาน อันนี้ก็จะเป็นชั้นเหล็กวางของหนักได้ ข้างล่างป้าอ้อยก็จะใส่ครกใส่เขียง ใส่ไอ ชามกะละมัง ต่างๆนะจ๊ะ และเชฟอ้วนพริกลงกระทะแล้ว
ล้างไว้ก่อน
นี่นะจ๊ะ มันเป็นพริกแห้งนะจ๊ะ เราจะไปใช้ไฟแห้งบ่ได้เนาะ เดี๋ยวพริกไหม้ เผ็ด เผ็ดมากๆเลยแหละ <laughs> พริกเริ่มไม่นี่ละ พริกเริ่มเหลืองละ อืม กลิ่นนี้ไปได้สามบ้านแปดบ้านเลยนะจ๊ะ อืม <coughs> เดี๋ยวเอาหมูลงแล้ว อืม เป็นว่า ผัดกะเพราหมูชิ้น ก็ ป้าอ้อยแบ่ง ป้าอ้อยแบ่งไว้ถ้าผัดกะเพราหน่อยนึงนะจ๊ะบ่ได้ตากเบิดนะจ๊ะเนาะ ลองชิม เชฟอ้วนจะผัดกะเพราสูตรใด ใส่พริกเผาด้วย สูตรเชฟอ้วน โอ้ แซ่บนัว เฮ็ดตามเชฟอ้วนได้เด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกคน เชฟอ้วนเฮ็ดกะเพราแซ่บแซ่บ แต่ช่วงนี้พากัน <laughs> น้ำหนักขึ้นกำลังพากันเริ่มลดน้ำหนักแล้วจ้ะ เบิ่งเชฟอ้วนผอมลงเยอะเลย หน้าตาก็ หล่อขึ้น <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ ป้าอ้อยพาไปตัดผมมาใหม่ ดูดีขึ้นเยอะเลย อันนี้เชฟอ้วนลดน้ำหนักพร้อมนะจ๊ะ <coughs> ผัดกะเพรานรกแตก เผ็ดมากแน่นอน หอม เฮ็ดเผื่อมื้ออื่นนำเนาะจ้ะ พรุ่งนี้ป้าอ้อยก็จะอุ่นเอา นี่หอย รอยป้าอ้อยสมัครพริก แซ่บหลาย นี่ ดูสีสัน สีสันนี่สุดยอดเลย ตบท้ายด้วยกะเพรา สวยงามมาก <coughs> เป็นตาแซ่บเนาะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาหอมลงขั้นตอนสุดท้าย ก็คนๆๆให้หอมมันยุบเนาะจ้ะ โอ้ สีสัน ต่อไปเชฟอ้วนก็จะทำไข่ดาวให้ป้าอ้อยเนาะจ้ะ ตอกไข่ทำไข่ดาว เชฟอ้วนก็จะเจียวไข่ดาว ตั้งน้ำมัน ไข่ดาวกินกับผัดกะเพรา ว้าว ไข่ ไข่ดาว ไฟมันร้อน ว้าว ฟูฟ่องสวยงามมาก โอ้ยมากินแบบไข่เยิ้มๆอ่ะจ้ะ มันแซ่บดี มันมันเนาะจ้ะ ถ้าไข่ดาวสุกมันบ่แซ่บ ผู้ใดมักคือป้าอ้อยบ่จ้ะ มันมักไข่แดงเยิ้มๆ ไข่ขาวกรอบๆ อร่อย อันนี้ใช้ไข่เป็ดนะจ๊ะเนาะ <laughs> พิถีพิถันใส่ใจในการทำกับข้าวมากเลยเชฟอ้วนนะ อืม ลาวา ไข่แดงลาวา โอ้ยเบิ่งหน้าก็เด็ด <laughs> หน้า หน้าเริ่มไม่นี่แล้วนะจ๊ะ เพิ่นผอมลงตั้งสามโลสี่โล ใช่ไหม อืม
Oh yeah.
พอแล้ว ไข่แดงประมาณนี้อร่อย ป้าอ้อยถือจานรอแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ จานอันนี้ก็พี่สาวใจดีส่งมาให้นะจ๊ะ คือป้าอ้อยมีพร้อมหมดทุกอย่างเลย พี่สาวเราส่งมาให้ป้าอ้อยจนครบหมดทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยดีใจหลายป้าอ้อยขอบพระคุณพี่สาวใจดีมากๆเลยจ้ะ ขอให้พี่สาวใจดีจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ๊ะเนาะ ให้ป้าอ้อยมาสำใดขอให้คืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเลยเนาะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยดีใจแฮงมีคนฮักคนแพงป้าอ้อยเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ขอให้ครอบครัวพี่สาวใจดีจงมีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อจ้า อืม ใบที่สอง คนละใบนะจ๊ะ <coughs> เทลงเลยไม่ได้หรอ ว้าว สวยงามมาก ไข่ดาว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ไข่ดาวฉ่ำๆ อืม อืม เสร็จแล้ว นี่หน้าตาไข่ดาว อันนี้จะสุกเยอะหน่อย อันนี้จะสุกน้อยหน่อย จ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฮาสองคนหน่อยเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดติดตามป้าอ้อยด้วยนะ ไปละจ้า สวัสดีจ้า เชฟอ้วน เสียงป้าอ้อยแหบแห้งแล้ว สวัสดีครับ